ททรทัด s a ซัมซุงไฟไว์บุคเาจอ led สบเปรียนนิวอันนี้ก็พอตต่อด้านหลังของมันส่วนนี้ก็เป็นรุ่นมัน UA28 h อ 1.0A AR ก็ใครเบ่งว่ามันเป็นอย่างเป็นอย่าง,างไฟจังบกเขาใครฟังมาเบ่ง ค่อยๆแข่งมามันจะก่อนหน่อยหนึ่งตอนนี้ก็แข่งมาละแครงมาแล้วก่อชีป้าฟุ้นซะก่อน หลังจากเป่าฟุ้นเฮ้มห้อยก็สิมาวัดไฟเบิ่งว่ามีไฟปเปลี่ยงจุดใดแน่ไฟสามร้อยมีสามร้อยสิบหกโวลต์ก็แปลว่าฟิลวบกขาด วัดเบิงอยู่หัวไดโอดทางเบื้งโคดออกเบื้งโคดออกของโมแบงก็บ่มีไฟออกมาเลยก็แสดงว่าเพยอยู่เบื้องซิวิซซิ่งแบ่งทางไฟเขา่า มันบึงซไฟสามร้อยไไฟข้างหลายปันไดก็มีไฟข้างแล้วก็ค่อยๆตกลงมาก็แสดงว่าวงจรวงจรสตาร์ทหรือว่าวงจรซีวิซิ่งบ่เห็ดเวียกกรณีไฟมันข้างแล้วก็ค่อยๆตกลงมา สังเกตเห็นว่าลวดจำข้ามมันจะเป็นเมี่ยงเป็นเมี่ยงหลายอันแต่ว่าที่ลกัลกๆก็เห็นมีสองอัน กาสิแก้แผ่นวงจรไฟออกมาเบิงเบิงว่าทั้งรวมมันมีหอยใหม่บ่บางเทือกี้เกี่ยมเข่าเพราะว่าท่อถาดแบบนี้กี้เกี่ยมมักจะเข้าไปส้นอยู่ทางกล้องแผ่นพักใจไฟแผ่นไฟแล้วก็เกิดการสัตว ้องเบืองบ่มีกี่เกียมก็ดอกไฟมาสัตว์ไฟที <it> ่ว่ายเก็บประจุอยู also, ่ในซีออกเพราะว่ามันจะสัตว์ตอนนี้ก็ออกกมาละ จากการสังเกตก็เห็นว่ามีหอยคา,าบคาบขิมเมียงแล้วก็คาบตัวหมดที่ว่าตายมาโดนแล้วอันนี้มันลายมันที่ว่าขึ้นขึ้นขี้เกลือลายตัวนี้เป็นลายของมันจะไปหาอาสตาร ก็เห็นเป็นขีเมยีงมยงขีเมียงขึ้นขี้เกลือหลายจุดเลย ก็จะใส่มิเตอร์ยามเบิงว่าลายมันขาดบอลายตัวนี้เป็นเซนสตาร์ทก็โบกขึ้นโบกขึ้นก็แปลว่าขาดเส้นลายเซนสตาร์ทขาด เสนตัวนี้มันจะเข้ามาผ่านอ่านแล้วก็ไปหา IC ก่อนนำใหม่นำใหม่เอาชิ้เก่าอ,ออกเพราะว่าเบรงแผ่นวงจรไปของท่อถัดหน้วยนี้เบิงแแ้้มันสุ่ม เจ้าของช่องเปนคือสิปลาไวโดนปลาไวโดนบริเวบอันเปิดใช้งานจักเทือแล้วก็มันก็เลยเห็ดให้ตัวมดเข้าไปอาศัยอยู่มดเข้าไปอาศายัยมันก็เลยเกิดมีความซุมแล้วก็เกิดขี้เกลือตอนนี้ก็พัดให้มันสะอาดพัดเอาขี้เกลือออก อันนี้มันจำขำก็เป็นขี้เมีย่ยงจนขาดก็จะได้หาตัวไม่มาใส่ ก็ทอดต่อจ้ำที่ว่ามันเป็นขี้เมียงออกแล้วค่อยกไปหาลวดที่ว่าตัวไม่มาใส่ก็งอยมันพอดีแล้วก็วางใส่ มันลงประจําแล้วก็ภาพขาไว้บ่ให้มันตกออก จอตะกัวใส่จอดงามงามมันจะจอดอยากเนี่ยเพราะว่ามันมีหอยหอยครีมียงค่ะเดียมันเหลือกระตาออก ก็ใสายไฟมาต่อสาแทนลายที่ว่ามันเป็นชิเมียงจนขาด ก็ก็เอาให้มันพอดีแปใส่วันนี้ก็จะมาวัดเบิงว่ามันถึงก็ดีบ่ ระเทงก,กันแล้วแล้วก็สิวัตร์อาสตาร์บึงว่ามันขาดบอ มันกะวัดยากแนเพราะว่ามันมีขี้เกลือเป็นสนวนห่มอยู่ก็บกขาด ก็โบมีตัวใดขาดวัดบันเดออดเดออดเรียนกระแสไฟสิบสามโวลต์ไปเรียนเมมบอร์ด วัดเบิงวัดสอดบ่ก็บมีตัวใดสอดมันสซดีโอสามตัวต่อขนาดกันแล้วก็เอาที่เน์มาอนามัยอนามัยหอยจอดแล้วก็ ล่างคิดเกล่าคลิเกล่าคาบเปื้อนที่ว่ามันติดอยู่ในแผ่นแล้วก็จะไปประกอบเบื้องว่ามันจะได้บอ่อ ก็ามาประกอบใส่จอแล้วก็ประกดเราเปิดบวัวหงเปิดบัวหงวงมีแสงขึ้นเลยก็สังเกตเบิงมีหอยอักหอยไหมยู่ที่ขาจำจำเสียบไฟไปเลี้ยงดอก LED ก็สัมพอ,อาบวัวหง สังเกตบงอยู่ที่ฮูที่ประมาณฮูที่สี่แม่หละาฮูที่สี่ฮูที่สี่มันมันบดต่อแล้วค่อยกัะขุดขุดแล้วก็แป๊ะตะกัวเข้าไหมให้มันติดดี วันนี้สิลองไฟก่อนแล้วจังค่อยไปประกอบใส่ไปประกอบมันมันบบได้กระเทียวมั่งออกมั่งเข่าเสียเวลาวัดเบิงมามีไฟสิบสามโวลต์บอมันได้สิบสองจนหา่า แล้วก็มาประกอบใจจับนอดให้มันเหี่ยมห้อยนอดมันกันไมีหา่าน เสียบจำจํำไฟไปเลี่ยงดอก LED แล้วก็จํำไฟไปรีี่ยงเมนบอร์ดเสียบป๊กสังเกตเบองดอก LED บหบหงบบหงเลยแต่ว่าไฟบอกสถานะหง เวลามันยังเป็นสภาวะสเตนบายอยู่ก็สิวัดไฟเบ่งเล็กๆนี่ยหน่อยมาตอนสภาวะสเตนบายไฟมันเป็นเท่าใด อันนี้ไฟเปล่งเมนบอร์ดกดสั่งเปิดตอนนี้ดอก LED มันกำลังกำลังกระพริบบ,บอร์ดมันกำลังสั่งเหตุเวียก ดัว l ดีหแุแงลวจอหุงแล้วเพราะว่าแสงอยู่ในปองมันหงุงบพนี้หงแหงก่อนโมงก็แปลว่าจอมันน่าจะหุงละก็จะวัดไฟเบงวมามันได้เท่าได่ ราคาได้แล้วนี่ <Yeah. S 1> ก็ง่ายมาเถอะราคาไฟไปเรียงโดย LED ได้79โวลต์ ย้ำมาอีกได้หกสิบโวล์แล้วก็ย้ำมาอีกได้สี่สิบสองโวล์ก็พกกอบเข้าไป แล้วก็ซิ้ยกจอดขึ้นเบืงองมามันหงเป็นไดไดแต่ว่ามันเจ็บหลายยกบ่ได้ยกเมื่อเดียวบ่ได้จะต้องได้วางกล้องสะก่อนอ่ายกได้ละวันนี้ค่อยๆยกขึ้นเบึง โอ้เป็นเม็ดสนงามเลยสวยงามสวยงามก็ตอนนี้ก <unlocked> e ็เป็นเม็ดสนหงงามเรียบร้อย อันนี้เมนเม,น,มนบอร์ดมันจะนั่นกับต่อสายสัญญาณเขา้าแล้วก็ภาพมันก็นสวยงามแจ้งดี